ไปเลยไปเลยเริ่มดิเริ่มแผนเริ่มแผน
ไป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 
เริ่มแผนเลยเริ่มแผนเลย
แล้วต้องไปปล้นคนที่ชื่อฮารุนะ
ได้ได้ปล้นเลยปล้นยังไงอะ
ไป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 อยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่
ไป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 เอาเลย
อยู่นี่อยู่นี่ ไอ้ไอ้
มีการปล้น
หยุดหยุดหยุดโอ้ย หยุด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  หยุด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 
พี่เริ่มต่อยได้เปล่าต่อยได้ไหมต่อยได้ไหม
หยุดหยุดหยุด ต่อยยังไม่ได้ต่อยยังไม่ได้ถ้าเขาไม่ให้แล้วถ้าเขาไม่ให้แล้วครูก็ได้เขาต่อยครูก็ได้
ได้ได้ส่งตังมาส่งตังมา ไม่ส่งโดนหมัดนะโดนอาวุธนะ ส่งตังมาเลย
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล
ทั้ง IC ทั้ง OC ใช่ไหม
ฮัลโหล
เอาอะไรบี
รู้จำเสียงได้ไม่ต้องมาปลอมเสียง
ฮัลโหล
อันนี้ปล้นค่ะอันนี้การปล้นค่ะคุณโซนรถผมพังอ่ะ
ออกจากตรงนี้ก่อน
เสียงน่ารักกัน
คุณโซนรถผมพังอ่ะเฮ้ย
หยุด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  หยุดกด X กด X ยกมือขึ้น มีตังค์เท่าไหร่เอามาให้หมด มีตังค์เท่าไหร่เอามาให้หมด
เอาเลยพี่เอาเลย
มีตังค์เท่าไหร่เอามาให้หมด
ค่ารถด้วยค่ารถด้วยค่ารถอ่ะ
เอ้ยดีว่ะดีว่ะดี
60 บาทไม่มันให้ 60มันให้ 60
เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอาตังค์มาเอาตังค์มา เอาตังค์มา เอาตังค์มา
เฮ้ย
คุณ
เอาตังค์มา เอาตังค์มา
อย่ามาปลอมตัวจำได้
เอาตังค์มาเอาตังค์มา
ไปแล้ว
เอาตังค์มา1,500ค่าซ่อมรถเอาตังค์มา เอาตังค์มา
เขาให้ไปแล้ว
เอาตังค์มาตังค์มา
ให้ไปแล้ว
ลงรถคุณผู้หญิงคุณลงรถเดี๋ยวนี้ นี่คือการปล้น
ทำไม
ลงรถเดี๋ยวนี้ ลงรถ ลงรถ
ทำไม <laughs> ไม่
ผมบอกให้ลงรถ
ทำไมไม่
ลงรถคุณผู้หญิงสวย
ไอ้พี่เลยปล้นผู้หญิงเอาวะเพื่อน
เอาเลย เราไม่ได้เห็นแค่ผู้หญิงเราเห็นแก่เงิน
ว้าวไอพี่ดูนี่ก่อนดูดิดูดิดูดิ
อะไรวะอะไรวะ
ดูอันนี้คุณผู้หญิงเราจะปล้นผู้หญิงใช่เปล่าไอบี
ใช่ใช่ใช่เอ
โอ้เราจะเอาตังค์เราจะเรียกกับขอตังค์เท่าไหร่อ่ะเพื่อน
สัก2,000ดีไหมเพื่อนคนละพันนะเพื่อน
พอซ่อมรถเปล่า
เออว่ะรถเราพังด้วย
คุณผู้หญิงสนรถผมมาเอ้ยเขาถ่ายรูปเหรอ
ไป วางโทรศัพท์ วางโทรศัพท์
อย่าถ่ายอย่าถ่ายอย่าถ่าย
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย วางโทรศัพท์เอาตังค์มา
โอ้ย
อยู่นี่อยู่นี่ยกมือเลยอยู่
อะไร
เอาตังค์มา
นี่ยกมือก่อนอยู่นี่ยกมือก่อน
รถคันไหนพัง คันไหน
เอาตังค์มา นี่คือการปล้น
เนี่ย คันไหนพัง
ขนาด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 
มอเตอร์ไซค์
มอไซค์อ๋ออันนั้นรถเธอเหรอ
นะ
ขโมยมาไป ขโมยมา
สภาพ
โอ้โหเฮ้ยตาหลด เร็ว
เป็นปนยากจังไว้จอด
เอาตังมาเอาตังมาไอ้เรียกใครเรียกใครเรียกใครวางโทรศัพท์ตัวนี้
ห้ามโทรห้ามโทร
วางโทรศัพท์วางโทรศัพท์ วางโทรศัพท์วางโทรศัพท์ วางโทรศัพท์
อะไรวะเนี่ย
วางโทรศัพท์ลง
แจ้งตำรวจแน่
เอ้ยอย่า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 
นี่แหละ
เอาตังมาเอาตังมาเอาตังมา
อย่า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 
เอาตังมา
เงินเป็นของเราแต่ชีวิตเป็นของคุณไอ้จอดไอ้จอดเงินเป็น
เอ้ย จะเรียกพี่ดีไม่ใช่จอน
ของเราอ่ะแต่ชีวิตเป็นของคุณ
เอาตังมาเอาตังมา เอาตังมา 3,000
ใช่
เอาตังมา3,000เร็วๆ เอาตังมา3,000
เดี๋ยว
ถอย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  มาอยู่กับแก๊งเขาอยู่กับแก๊ง
ดีครับลุงสวัสดีครับเอ้ยเจ็บคอ
เอาไปเอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเอาไปขี่ไปขี่หนีไปเอาไอ้เหี้ยที่พายแล้วยกรถเลย เอาตังมา3,000 3,000จบเลย3,000 3,000จบเลย3,000 3,000 3,000เราจบเลย3,000จบเลย3,000อุ้ยอุ้ยอุ้ย3,000 3,000 3,000จบเลยเธอ
อะไรพวกเธอไม่มีตังค์ขนาดนั้นเลยเหรอ
ไอ้เราไม่มีตังค์
ไม่จ่ายก็ได้ครับแต่ยืนนิ่งก่อนยืนนิ่งก่อน ชีวิตเป็นของคุณนะคุณยืนนิ่งก่อน
ไอ้เหี้ยปนพวกกันเอง อะไรกันเนี่ย
ใครพวกคุณโอ้โห ขอได้ได้เปล่าขอได้ได้เปล่า
เฮ้ย
ไอ้เกียร์ท่าโคตรเยอะไอ้สัส
ไปเถอะไอ้จอร์จไม่ได้หรอกยิง รักษา
แป๊บ
อะไร
ชีวิตด้วยนะครับ
นึง
อะไร
ท่าอะไรวะท่าฮักฮักฮัก
ไอ้ ดีไม่ได้หรอก
ทำมาเป็นปลอมเสียงแหม
ไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่
ให้อยู่นิ่งๆคนผู้หญิงอยู่นิ่งๆอย่างนี้
ทำมาเป็นปลอมเสียงอย่างนั้นอย่างนี้โอ๊ย
เว้ย
เหี้ยต้องฉอย
ให้มันโทรมาว่าไอ้คน
รักษาชีวิตด้วยนะครับ
แป๊บนึงเพื่อนแป๊บนึงปลอมตัวอยู่เพื่อนแป๊บนึง
ฮัลโหลเพื่อนอยู่ไหน
แป๊บนึงแป๊บนึงปลอมตัวอยู่
ได้ยินไหมได้ยินไหม
ได้ยินได้ยินได้ยินอยู่เลเวลอยู่เลเวล ปล้นอยู่ปล้น
เออวอเท่าไหร่วอเท่าไหร่
วอเดิมเลยวอเดิมเลยวอเดิมเลย
กูเพิ่งเข้าไปอยู่เพื่อนทำไมไม่ได้ยินวะ
ไอ้ยยังไม่ได้เข้ายังไม่ได้เข้าเพื่อนตอนนี้ยังไม่ได้เข้า
อ๋อ
เออเออ
เหรอเข้าวอร้อยหน่อยเข้าวอร้อยหน่อย
ได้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 เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปปล้นปล้นปล้นอยู่ปล้นอยู่เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ปล้นใครเนี่ย
ปล้นสาว
ปล้นสาวอีก
เออ เดี๋ยวไปเพื่อนเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
โอเคโอเคโอเค อยู่ใครอะอยู่ใครอะ
อยู่กันนายน้อยอยู่กันซาบิลอน
กับสาวไหนสาวอันนั้นเหรอ
เออเออเออด่วนเลยด่วนเลยมาเลยมาเลยเลเบลเลเบล
เลเวลเหรอ
ปลอมตัวมาด้วยเออปลอมตัวมาด้วยปลอม
เออเออได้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 
เค ไอเอ ไอเอเราต้องไงต่อเอ
ไงว่าว่ะเฮ้ยขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาสวยไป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 
ว้าย ไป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 
ได้อุ้มสาวได้อุ้มสาวมาแล้วน้อง
ไปไปได้รถเร็วได้รถเร็วไปขึ้นมาขึ้นมาเอ
เสียงเปลี่ยนเร็วเกิน
เราจะจี้เขาเราจะจี้เขา โอ้โห
สภาพ
ไปเลยพี่ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปเลยไปเลยที่เราเข้าบาร์นี่ดีกว่าเราเข้าบาร์นี่ดีกว่าเพื่อน
พี่ขับเป็นไหมเนี่ย
อะไรอย่าพูดเงียบ เข้าไปเข้าไปเข้าไป
โอ้ยเนาะว่าตอน
เข้าไปเข้าไป
บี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 
ไอ้ว่าไงนาย
จาก
ว่าไงว่าไงว่าไง
จะแทงสนุกหรือแทงสาวอะเพื่อน
ไอ้ไม่รู้ว่าเพื่อน เอาอย่างนี้ เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ ไม่ต้องเอาตังค์แล้วถอดเสื้อ
ถอดเสื้อถอดเสื้อ
ถอดเสื้อ
อย่าให้หลุดนะ
ถอดเสื้อเดี๋ยวนี้
ถอดเสื้อเลยเป็นผู้หญิง
ไม่
เราจะเล่นเกมพีไหม
งั้นเอาตังค์มา3,000ไม่ถอดเสื้อเอาตังค์มา3,000
จะถอดเสื้อหรือถอดิทีละชิ้น
เก ด
เฮ้ยเอาวางโทรศัพท์
โทรศัพท์โทรศัพท์ไป
วางโทรศัพท์ วางโทรศัพท์เฮ้ย วางโทรศัพท์ วางโทรศัพท์ วางโทรศัพท์เดี๋ยวนี้ เฮ้ย
ตัดสายตัดสาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาจะแจ้งตำรวจเฮ้ย ไอเอ
ฮัลโหล เฮลมี
ไอเอ
ฮัลโหล เฮลมี
2 1 2 1ไหวพี่2 1ไหวพี่
โดนลักพาตัว ไม่รู้ไอ้หน้ากากสองตัวเนี้ย
เฮ้ย
เธอ
ว้าว
เจาะเลเวล
วันสวรรค์วันสวรรค์
ที่ไหนไม่รู้ร้านเหล้า
เราจะโป๊เราจะโป๊
ไอ้เหี้ยเสียงกูแห้งเลยสัตว์
โดนแจ้งตำรวจเหรอ
มีตังค์เท่าไหร่เอามาให้หมด
โอเค
มีตังค์เท่าไหร่เอามาให้หมด
ได้
มีตังค์เท่าไหร่เอามาให้หมด
ตังเป็นของเราอะแต่ชีวิตของคุณ
ลุงต่อยเลยลุงต่อยไม่ได้ครับต่อยไม่ได้
มีตังค์เท่าไหร่เอามาให้หมด
แมวตังเอาถอดเสื้อถอดเสื้อ
แจ้งตำรวจนะ
ถอดที ถอดทีละชิ้นเลยอย่างเงี้ยเพื่อนไอวี
ถ้าคุณแจ้งตำรวจคุณตายคุณแจ้งตำรวจคุณตาย คุณวางโทรศัพท์เดี๋ยวนี้
เอาเพื่อนเอาเพื่อน
ผมแจ้งตำรวจนะ
เขาตายเขาจำความได้ป่ะเพื่อน
ไอเอปล่อยตัวมันเอ
แป๊บ เขาตายเขาจำความได้ป่ะเพื่อน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เขาไม่รู้จักเราหรอกเราคือใครเขาไม่รู้จักเรา
รู้จัก
ใครรู้จักใคร
นี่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 จอร์จ
ไม่ใช่
จี
ชื่อเอเว้ย
เอาอะไรมาพูดอะไรมาพูดอ่ะมันทัน
ชื่อเอ ชื่อเอเฮ้ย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  เอาตังมา เอาตังมาไอ้มันหนีแล้วมันหนีแล้ว มันหนีแล้ว มันจะหนีแล้ว เอาตังมา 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 เอางี้
ที่เพื่อนต่อยสาวอ่ะพี่
แจ้งตำรวจนะ
เอาตังมาถ้าคุณแจ้งตำรวจคุณตายเนี่ย คุณแจ้งตำรวจคุณตายเนี่ยเอาตังมา
นี่คุณนี่
ชีวิตเป็นของคุณชีวิตเป็นของคุณแต่ตังเป็นของเราอ่ะเรียก
ใช่ใช่ใช่
คุณไม่ต้องกลัวคุณผู้หญิงไม่ต้องกลัวชีวิตเป็นของคุณ
ตำรวจมาไม่ทันนะลุงเขารู้ตั้งนานแล้ว
ส่งตังมา
เอาตังมา เอาตังมาอย่าวิ่งอย่าวิ่ง
อี
เอาตังมา เอาตังมา เอาตังมา3,000จบเลยเอาตังมา3,000จบ
มี60อ่ะให้ไป60อ่ะ
โอนมาโอนมา
คุณก็มีเงินโอนไม่ใช่เหรอ
ไม่มีเอาตังมา เอาตังมาเดี๋ยวเอารถไว้ให้เลยเดี๋ยวเดินกลับเอาตังมา
Help me
เฮ้ยมันโทรเรียกแฟนนั่น
เดี๋ยวโทรหาเขา
ตามตามตาม
เฮ้ย เอาตังมาตังมาตังมา เอาตังมา เอาตังมาเอาตังมา
ไอ้แค่โดนต่อยจะตายแล้ว
เอาตังมา
เคเค
เอาตังมา
ชีวิตเป็นของคุณชีวิตเป็นของคุณชีวิตเป็นของคุณ
เอาตังมา เอาตังมาถ้าหนีตายนะถ้าหนีตายนะถ้าหนีตายนะหนีตายนะ หนีตายนะหนีตายนะเอาตังมา เอาตังมา
ยกมือขึ้นยกมือขึ้นยกมือขึ้น
เอาตัง
ถอดเสื้อถอดเสื้อ
ถอดเสื้อจบเลยเอาตังมา จะถอดเสื้อหรือจะให้ตัง จะถอดเสื้อหรือจะให้ตังค์
50 ปีผ่านไป
เฮ้ย ไอเอกูว่าเขาเรียกพี่เขากูว่าเขาเรียกแฟนเข้ามาแล้วเนี่ยไปดีกว่าเพื่อน
ใช่หรอไม่หรอ
เออมันส่งโลให้กันได้เพื่อนกูว่าไปเถอะ
ไม่ไหวหรอไม่ไหวหรอ
ถ้าโดนเดี๋ยวโดนแฟนมันกระทืบ
ไม่ไหวหรอ
ไม่ไหวกูเลือดเหลือ30แล้วเพื่อน เฮ้ย ไปดีด่วนด่วนดีด่วนเลยเพื่อน
ลุงใจเย็นเกิน
เรามันร้องเหรอ
ใช่ใช่มาล็อกรถมาล็อกรถ
เอาชิบหายแล้วไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว
เออ
ไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว
มันล็อกรถฆ่ามันฆ่ามันเพื่อนฆ่ามัน
ไป มันมาแล้วมันมาแล้วนี่ไง นี่ไง เอาอย่างงี้ปลดล็อกรถเดี๋ยวปล่อยไปเลยปลดล็อกรถเดี๋ยวปล่อยไป ปลดล็อกรถเดี๋ยวปล่อยไป
คนดูหายไม่เป็นไรครับ
ปลดล็อกรถเดี๋ยวปล่อยไปปลดล็อกรถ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  ปลดล็อกรถเดี๋ยวนี้ ปลดล็อกรถ
จะไปไหน
ปลดล็อกรถเดี๋ยวปล่อยไปเร็วๆ
ไอ้พระอาทิตย์จะขึ้นแล้วเพื่อน
ไม่ปลด
ปลดล็อกรถ
ไม่ ไม่
ปลดล็อกรถปลดล็อกรถ
ไม่
งั้นเอาตังค์มา เอาตังค์มา
เอาดิเอาให้ตายไปเลยก็ได้เอาดิ
เอาตังค์มา
เอาดิ
ไม่เราไม่ได้มาเอาชีวิตคุณเราไม่ได้มาเอาชีวิตคุณ
ได้ เราขอตังค์
ชีวิตเป็นของคุณน่ะ
เอางี้เอามา20 บาทเดี๋ยวปล่อยไปเลย20 บาท20 บาท
ให้หมดตัวแล้ว60เมื่อกี้เนี่ย
งั้นโอนมา
ขอบคุณพี่เอ็กซ์กดไลค์ครับ
ยังไม่จบเงินโอนอีก
ได้เอามา ขอ3,000เดี๋ยวปล่อยตัวไปเลย
สงสารคอลุงจัดเสียงแหบแล้วมั้งนะ
ไม่
เอาตังมางั้น
เขาไม่ยอมเพื่อน
ปลด
ไม่
อย่าฆ่าเขานะอย่าฆ่าเขา
งั้ นปลดล็อกรถเดี๋ยวเราไปส่งเราจะไปแล้ว
ไอ้เหี้ยนี่ก็รถนี่เอง
ปลดนั่นแหละปลดล็อกรถเดี๋ยวพาไปส่งเดี๋ยวจะได้ไปแล้วเร็วๆ
ส่งไหน
ส่งพาวแป๊บเดียวเร็วๆ โอเคอุ้มมานั่นเดี๋ยวอุ้มมันจะหนีมันจะหนีมันจะหนี แม็กเตะลงรถไม่ได้เพื่อน
เอาเพื่อนต่อยลงไป ต่อยลง
ไปจะไปไหน จอดเดี๋ยวนี้จอดเดี๋ยวนี้
เออจะมาเลยแล้ว
จอจี้เหรอ
อยู่
ใครชื่อตัวที่ชื่อบีชื่อบี
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
อย่างเดิมเถอะขอร้อง
จอดเดี๋ยวนี้จอดเดี๋ยวนี้ โอ้ยใจเย็นๆใจเย็น โอ้โหโอ้โหกูตาย
กูตาย กูตาย กูตายเลยสัส
เฮ้ยใส่หน้ากากดิ
นี่ไง ไอเนี่ย เออ
สวัสดีครับว่าไงครับมีรถไปส่งผมหน่อยได้เปล่า
ต่อยเหรอ ต่อยเหรอ
อะไรนะครับ
ต่อยเหรอ
ต่อยอะไรครับ
ต่อยผู้หญิงเหรอ
ไม่นะครับผม อันนี้เอาอะไรมาพูดครับ
มันต่อยเหรอ
เนี่ย
เฮ้ยคุณเอาอะไรมากล่าวหาครับว่าผมต่อย
ไอเนี่ย เนี่ย
เนี่ยอันนี้อะไรครับ
เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งหาไม่เจอ
แก๊งอะไรอ่ะ
ไม่มีแกงครับ
แล้วที่ใส่อยู่คืออะไรอะ
อันนี้ครอบครัวครับ ฮัลโหลซ่อมรถเสร็จยังฮัลโหล
กำลังไปครับผมกำลังไปครับผม
อ่าโอเคโอเค เฮ้ยเราจะมีประเด็นกับสูตรขาวอีกแล้วเหรอโอ้โห
ไฟไหม้บ้านลาดโชคดีรอด
ส่วนพิกัดไหน พิกัดเท่า
เลเบ
ตาย
ไหร่ครับนาย
ลเลเบลพิกัดเลเบลพิกัดเลเบล
เลเบล
แมนแมนเลเบลเลเบล ด่วนเลยด่วนเลยน้องด่วนเลยน้องพี่โดนจับน้องด่วน
ครับได้ครับรอแป๊บนึงครับกำลังไปหนึ่งนาทีถึง
ซิ่งซิ่งเองต้องซิ่งเองต้องซิ่งเองต้องซิ่ง
หนึ่งนาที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 
เองไม่ซิ่งพี่ไม่รอดน้องเองไม่ซิ่งพี่ไม่รอดน้อง
ใครมันช่างกล้าวะ
เองต้องซิ่งแล้วแหละเองต้องซิ่งแล้วแหละไอ้หนุ่ม
กำลังซิ่งครับนายท่านใจเย็น
ไปไม่บ้านสวัสดีครับผมไอ้จอร์จไปไหนแล้ววะ
2 กิโลถึงนายท่านใจเย็น
ด่วนเลยด่วนเลยหนุ่ม ย่าด่วนเลยด่วนเลย
รอแป๊บรอแป๊บ ใครจะรับพาตัวเนี่ย
อยู่นานนานเลอ
เออได้เลยมันมีประเด็นไปปล้นสาวมานะอิงรีบมาน้อง
สาวไหนสาวไหน
นี่พี่โดนจับน้องอิงรีบมาไอ้หนุ่ม
ได้เลยนายได้เลยนาย แบบลงมาเปิดมาเลยไหมอุ้ย
แอบมาอ่ะ
อะไรครับผม เอ้ยว่าไงพี่ชาย
แอบมาอ่ะ แอบมาอ่ะ
เอาขึ้นมาบนนี้ไม่ได้หรอครับมาเร็วต้องไปโต๊ะคราฟหรอครับ
คุณตีผมเหรอ
อ้าวผมก็พูดจริงๆเนาะพี่ชายตามผมมาไง เฮ้ยแอบเลยอ่ะ ควักโทรศัพท์พร้อมกันอีกทีเนี้ย เออ คิวอยู่ปะวะ ขอบคุณ75ดาวนะครับ
มาแล้วมาแล้วสวัสดีครับผม
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า
รับหน่อยดิเดี๋ยวผมมีคนมาคุยด้วย
ใครครับ
พี่ผม
คืออันนี้พี่ชายว่ามีอะไรกับผมหรือเปล่าครับ
ผมไม่น่ามีแต่พี่ผมน่าจะมี
อ๋องั้นผมก็ไม่มีครับ
แต่พี่ผมมีรอบหนึ่งดิ
อ๋อนี่ผมมีงานต้องไปทำต่อครับ
พี่ผมจะมาแล้วจะถึงแล้วเนี่ย รอบหนึ่งดิ
เฮ้ยเธอมาว่าเราไปต่อยเธอได้ไงอะฮัลโหลใครวะ
เกรงใจรอ
นายผมชุดงัวนะนาย
ถึงไหนแล้วนะ
อยู่แล้วตอนนะอยู่
รอบนึงเดี๋ยวพี่ผมมา
โอ
เรเบลแล้ว
ไม่เกรงใจหรอก
เคโอเคอยู่เลเวลละ
ไหนอะควันไฟไหม
เห็นปะเนี่ย เนี่ยอยู่ข้างหน้าเลเวลเลยเห็นปะ
ไหนอะ
เห็นไหมเห็นไหมหน้าเลเวลหน้าเลเวล
มอ ขี่มอไซค์ไหม
นี่ไม่วิ่งอยู่นะ
อ๋อเห็นละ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 
หนีน้องหนีหนี
ไปไหนอะเอา
คันไหนวะรถเองคันไหนรถเองคันไหน
นี่คันนี้คันนี้เนี่ย
ไปเลยไปเลยด่วนไปเลยไปเลย
พี่
ไปเลยไปเลยไปไอเล็กไปเลยไปเลยไปเท่านี้ไปได้ไปสุดๆไอจอร์จพี่
พี่ได้ยินไหม
โดนเหมือนกันพี่โดนเหมือนกันไม่ต้องห่วงพี่หนีอยู่น้องไอ้เหี้ย พี่หนีอยู่ไปไอเล็กไป
ใช่ ตำรวจมาด้วยไอ้สัตว์เรียบร้อยกูโดนติดคุกอีกแล้ว กูน่าท้อว่ะ โอ้โห โอ้โหแม่งเต็มเลย เดี๋ยวกูเบื่อ
ครับ
เดี๋ยวไอ้เหี้ยแม่งยืนเต็มเลยสัตว์เดี๋ยวกูยังเงียบก่อน กูเงียบก่อนทำทรงมือแป๊บนึงทำทรงมือแป๊บนึง เรียบร้อยตำรวจมากูโดน
ครับคุณตำรวจเสร็จแล้วครับ
จับวะเนี่ยกูโดนจับ
เสียตังค์
ไปไกลๆไปรีบวิ่งไป ไปรีบวิ่งไปไป ไปไปไป กูต้องส่งเบอร์เราไม่พูดไม่คุยไม่พูดไม่คุย กูถอดแป๊บนึงกูใส่สูท เฮียแล้วแม่งเฮียกูโดนแน่ไอ้สัตว์ เย้
ไป
พี่กู พี่
ไปไอเล็กไปเลยไปเท่านี้ไปได้ไปสุดๆไอ้จอร์จพี่โดนเหมือนกันพี่โดนเหมือนกันไม่ต้องห่วงพี่หนีอยู่น้องไอ้เหี้ย
พี่ดีใจ
พี่หนีอยู่ไปไอเล็กไปให้ไว
ใช่
ไปไหนนะท่านไปไหนเนี่ย
มันเอาสูตรขาวมาเว้ยตอนเนี้ย
ใช่เหรอ
แล้วมันจำได้ไงวะพี่พี่กำลังตอบโต้วาจาเอื้อบาทีอยู่เนี่ยน้องไอ้เหี้ยว่ามันจำได้ไงพี่มันมีปัญหาอะไรกับพี่หรือเปล่าอะไรเงี้ย
เหรอ
เออหรือว่า
สูตรไหนนายสูตรไหนนาย
ขาวสูตรขาวอีกแล้ว
ไอ้เลี้ยวเหรอ
สุดท้ายแล้วเราเปิดแม่งเลยไหมโอ้มันเปิดไม่ได้ประเด็นนะเออ
สูตรขาวอีกแล้ว
เอาก็เอาดิรอเฮียอะไรไรสัส
มันบอกว่าพี่มันกำลังจะมาคุยกับพี่อะไรพี่เลยจวดออกมาก่อนเนี่ยไอ้เล็กมาพอดี
พี่ผมยืนเนี่ยผมยืนเนี่ยมาหาผมด้วยได้ปะเนี่ย
พี่ออกพี่เพิ่งหนีออกจากเรเบลเนี่ยไอ้เหี้ยเองอยู่ไหนไอ้จอร์ด
ใช่เหรอ อยู่ในเลเวลตรงนั้นพี่แต่ว่าผมหลบอยู่ผมหลบอยู่
ไอ้ตรงนั้นเหรอพี่อยู่บนไอ้บนบ้านชั้นไอ้นั่นน่ะ
ไม่ พี่
เปลี่ยนเสื้อไปเพื่อนเปลี่ยนเสื้อเพื่อน
เมื่อกี้พี่ ได้ไอ้เหี้ยเพื่อนเมื่อกี้แม่งตำรวจมาพี่กูเกือบโดนพี่
เองทำอะไรวะเองทำอะไร
เมื่อกี้เห็นเมื่อกี้ไหน
ไม่
จอร์ด
ก็คือผมขึ้นรถไปกับเขาใช่ไหมแล้วทีเนี้ยแม่งผมตกรถพี่ผมตกรถแล้วผมเกือบซวยเลยแล้วแบบผมตายแล้วพอตายปุ๊บหมอมาตำรวจมาแล้วก็ถามว่าฮัลโหลอยู่ไหมเขาฮัลโหลผมนิ่งเลยไอ้เหี้ยโคตรน่ากลัวไอ้สัส
โอ้ยเฮ้ยไม่เขาจะจำพี่ได้ไงวะ
เออเขาจำไม่ได้นะ
พี่แบบฟอร์มเข้มเลยนะ
ใช่ใช่
ว่าแบบแล้วเขาจะจำพี่ได้ไง
นั่นอะดีนั่นอะดี
อะไรคือเป็นจีบสาวใช่ไหม
พี่แบบฟอร์มเข้มเลย
<coughs> ใช่
จีบสาวไปนี่นาย
นายมา
จีบเป็นจีบสาวใช่ไหมเนี่ย
รับ นายมารับผมได้ปะเนี่ยนาย
แบบพี่เพิ่งมามันจำพี่ได้
พี่เดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวกูรับเพื่อน
ไอ้เหี้ย
เอออเล็ก
เดี๋ยว
ผู้ชายคน
เล็กเล็ก
กูไปรับเพื่อน
นั้นไอ้ผู้ชายมันจำพี่ได้เว้ย
เล็กมารับหน่อยเดี๋ยวเลย เคพี่เค
ไอ้เหี้ยผู้ชายคนนั้นมันเอาอะไรมาจำพี่ได้วะพี่งงมากมันบอกว่ามันมีปัญหากับพี่อ่ะ
เออมันจำอะไรได้อะ
เลยแล้วผู้สาวมันจำอะไรพี่ได้เพราะว่าพี่แบบเสียงไม่หลุดเลยนะเว้ย
เออ เออพี่ผมก็ไม่หลุดนะ ไปเก็บแตงแล้วโอเคครับ
ว่าเล็ก
ถึงแล้วนาย ตรงนี้ไหมลงตรงนี้ไหมเดี๋ยวผมจะไปรับไอ้จอร์จหน่อย
เพื่อนเพื่อน
ไม่ไปพารถใหม่ก่อน
นี่ไงตรงพารถนี่ไง
ไปอู่ดิไปอู่ดิ
เราจะเอาใครมาคุยนะ คุยครั้งนี้แม่ง
มันจะเอาพี่มาคุยนี่แหละ
คุยครั้งนี้แม่งก็เล่นเลยนาย
มันว่ามันพี่มันอะไรนะ
คุยเราคุยครั้งนี้แม่งเราเล่นแม่งเลยนายเอาจริงไม่ต้องกลัวละ
ได้
เออเราไม่ต้องกลัวละ
ไม่แต่เราจะยอมรับหรอเราจะยอมรับหรอ ว่าเราปล้นอ่ะ
ใช่ใช่ใช่เราไม่ต้องยอมรับถ้าก็คือมันอยากเล่นก็คือ
เฮียแบบเราบอกว่าเอ้าแล้วพวกคุณมาแบบมาโป้ยความใส่ผมได้ไงครับเอาอะไรมาเฮียจะเอาอะไรมากล่าวหาผมได้ไงครับ
เออใช่ใช่ใช่
เฮียผมก็มีงานต้องไปทำนะครับ
หนีไหม
แม่งบอกแค่พี่รอแต่พี่ไม่รออ่ะ
อะไรครับว่าไงครับ
เพื่อนมึงอยู่ไหน
ก็ตามมันถามพี่ด้วยว่าพี่แบบว่าไอ้แหกอะไรแบบเนี้ย
อะไรว่าไงครับว่าไงครับ
เพื่อนอยู่ไหน
พี่
<coughs> อะไรอะไรนะ
เลยบอกว่าเอ้ามารีวิวจำเป็นต้องไปโต๊ะครับ
เพื่อนอยู่ไหน
เพื่อนอะไรครับ
หรอ มันหาว่าพี่กวนตีนไหม
อีกคนนึงอ่ะ
คนเรื่องไหนอะเพื่อนอเล็กเหรอ
คนนี้มันเกี่ยวป่ะพี่
ว่าไงครับผมมากับอเล็กนะเขาไปพาวรถนะ
ฮัลโหล
ครับ
คนนี้ด้วยเปล่า
คนนี้ด้วย
คนนี้ด้วยเหรอ
เดี๋ยวส่งอยากส่งรูปให้ดูจัง
<laughs> อ่ะเดี๋ยวผมเรียกอเล็กผมมาได้ครับ
เรียกมาครับเรียกมา
กำลังจะเป็นเรื่องละ
ได้ครับได้ครับ ฮัลโหลฮัลโหลอเล็ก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 
ว่าไงว่าไง
มารับทีมารับทีมารับที อยู่ปะ
อยู่ซ่อมรถอยู่
เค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 
ได้เดี๋ยวไปด้วยเดี๋ยวพี่ไปด้วย
เคเค
A few moments later.
เขาอยู่ไหนอะ
นี่ไงนี่ไงเข้ามาแล้ว
ฮัลโหลครับ
ครับผม
ครับ
ครับ มีอะไรกับแฟนผมหรือเปล่า
อะไรมีอะไรครับ
อันนี้คือเรื่องเป็นยังไงครับ
อ้าวคุณต้องถามพวกคุณสิ
คือผมต้องถามพี่ชายคนไอ้คนนั้นเนี่ยที่ใส่สูทขาวครับมาว่าผมปัญหาอะไรอะครับ
เออเขาบอกว่าคุณไปต่อยเขาอะสองคน
เออมึงก็มาดิ
ผมไปต่อยตอนไหนอะ
ใส่หน้ากากให้ผมดูดิใส่หน้ากาก
ก็เนี่ยครับแมสเนี่ยครับมีแค่แมส
มีแต่แว่นนะครับ
ลองใส่หน้ากากให้ผมดูดิลองถอดเสื้อดิถอดเสื้ออะถอดเสื้ออะ
อะไรนะครับอะไรนะ
ลองถอดเสื้อได้ปะ
<coughs> ถอดไม่ได้ครับผมอาย
ใช่ครับผมมันหนาวครับอยู่เนี่ย
ใช่ครับ
คุณกลัวอะไรผมอะดูแดดด้วยดูแดดนิดนึงแดดนิดนึงนะ
ไม่ครับ
ตัวผมมันหนาวไงครับใจมันสั่นนะครับ
ใช่เป็นหวัดเป็นไข้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ทำงานมาเยอะไงครับผม จะแบบมาตีอาวุธอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
ใช่เหรอ
ใช่ครับใช่
ไหนลองถอดเสื้อให้ผมดูได้ปะ
ถอดไม่ได้ครับมันถอดยากด้วยดิ
เอ๊ะทำไมเองเป็นแผลเองโดนอะไรมาวะจอร์ด
ฮะ
ไม่คนนี้ไม่เอาคนนี้ไม่เอาคนนี้ไม่เอา อีกสองคนถอดดิ
อะไรนะครับอะไรนะ
สองคนถอดเสื้อดิ
ฮัลโหล test test test
เร็ว
เออ
สองคนนี้เขาเป็นโรคแพ้แดดครับถอดไม่ได้
ใช่ครับ
เร็ว
แป๊บนึงนะรับสายก่อน
บริสุทธิ์ใจก็ถอดเนี่ยคุณถอดดิถอดดิถอดดิ
เฮ้ยเฮียไอ้เล็กไอ้สัตว์นี่มึงจะถอดเสื้อทำไมวะน้องโอ้ อุตส่าห์ฟอร์มบอกว่า
แป๊บนึงครับแป๊บนึง
ไอ้เฮียไม่ถอดเสื้อแล้วจะถอดเสื้อทำไมวะ
ใช่เหรอเขาบอกนะถอดแล้วเดี๋ยวผมถอดโชว์ไง
นี่ใช่ไอ้นี่ใช่
อะไรนะครับอะไรนะ
ใช่จำหัวได้เนี่ยในรูปมี
เออเนี่ย
เอ้าเดี๋ยวอะไรอ่ะผมงง
ถอดเสื้อดิถอดเสื้อดิถอดเสื้อดิ
ไม่ทำไมผมต้องถอดครับ
คืออากาศมันหนาวก็เข้าใจหน่อยครับ
ไอ้เนี่ยใช่หนึ่ง
ไม่ทำไมผมต้องถอดครับทำไมผมต้องถอด
เองโดนอะไรมาไอ้จอร์ด
โดนอะไรพี่ผมเพิ่งมาไงไอเล็กไปรับ
เป็นแผลวะ
ใช่เหรอ
เออเต็มแผลเต็มตัวเลยเนี่ย
ไม่รู้ดิ เพิ่งผมโอ้ยเหี้ยสัตว์เหนือละ ผมมาพร้อมกับไอเล็กไง ครับผม
กลางอกเองสักอันนี้ป่ะ กลางอกมีเองมีรอยสักป่ะ
อะไรนะครับ
ตรงอกเองมีรอยสักป่ะ
รอยสัก
กันแค่ตรงคอนะน้อง
ใช่ก็มีแค่ตรงคอนะครับ
สัญลักษณ์ประจำแฟมอะไรเงี้ยครับ เห็นรอยสักที่คอไหมครับ
ลองถอดเสื้อผมดูด้วย
เอาผมก็ถามพี่กันทำไมต้องถอด
ธรรมดาดี
ใช่ครับ เนี่ยเอาดูแว่นก็ได้ครับดูแว่นก็ได้
แว่นไม่ดู
นะครับมีแค่นั้น แว่น
ดู จะลีลาด้วยเปล่า
ไอพี่ชายใจร้อนจังครับบังคับให้พวกผมถอดเสื้อแล้วใจร้อนนะเนี่ย
เออเออ
ใช่ผมใจร้อน
เอาแล้วทำไมพวกผมต้องถอดนะครับ
ผมอยากจะรู้ว่าคุณใช่คนที่ต่อยเขาที่ต่อยกับแฟนพี่ผมเปล่า
คนที่ต่อย
ใช่ใส่หน้ากากอะ
คือยังไงคือยังไงครับหน้ากากผมก็ไม่มีนะครับ
แต่มีรอยสักตรงคอเหมือนกันเลยครับ
คนอื่นก็มีป่ะครับ
ลองดูนู่นทวิตดิ ลองดูเล่นลงมา
เยอะคือยิ่งสุด รอยสักนี้ผมก็สักมานานแล้วนะครับ
ใช่เหรอ
ใช่ครับสักมาตั้งแต่เข้าเมืองเลยครับ
ไม่แต่ ในบอกไม่มีตรงสักมีแต่ตรงคอไง
ก็ตรงคอไงครับก็ถึงผมบอกไงตรงคอไงก็สักมานานแล้วไงครับ
ไหนลองสักลองถอดเสื้อผมดูดิ
เอาทำไมผมต้องถอดไงผมถึงบอกไงทำไมผมต้องถอดอ่ะ
คือแบบว่ารอยสักนี้มันยอดนิยมอะเนาะคนในประเทศเขาก็สักกันเยอะแยะนะ
ใช่ก็คือพวกผมสักตั้งแต่เข้ามาแล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นแบบสัญลักษณ์
มีกันกี่คนครับครอบครัวมีกันกี่คน
เอามีกันอยู่เท่าไหร่ตอนนี้เหลือ10ไออเล็กชวนพวกนั้นมายังพวกนั้นอะมาปะ
ใน
ถ้า9 คนยังไม่มาก็มีอยู่10 กว่าคนได้ครับ
อืม
ตอนนี้มีเพิ่มมาอีก10 คน
โอเคเดี๋ยวรอคุยกับพี่ก่อนทางนั้นนะ10 คนนั้น
เยอะดีเยอะดี
เอาไม่เยอะเท่าพวกพี่หรอครับ
ไอ้ครับแก๊งผมมีแค่20เอง
อ๋อครับผม
แก๊งผมไม่มีครอบครัวดิ
อ๋อครับ
แต่ถ้าผมไม่เอาเรื่องแก๊งเกี่ยวถ้ามีปัญหากับคุณนะ ผมก็มีครอบครัวอยู่
อ๋อครับผม
แป๊บนึงนะ
ได้ครับ ไอ้เหี้ยก็ ขอบคุณกนกก่อนนะครับกดไลค์นะครับ
มันเกิดเรื่องอะไรคือยังไงวะตอนนี้เพิ่งมาวะ
เขาบอกว่าเขาบอกว่าพวกพี่อย่าไปปล้นเขาใช่บอกว่าประมาณนั้นอะ
อ๋อแต่เราไม่ได้ปล้นใช่ไหม
เออ